แล้วไม่มีจาพนมมาโชว์อ่ะ
จะเอาใครไปล่ะฮะหนังแอคชั่น
ไม่ได้อ่ะใช่ไหมคะ
นะฮะแล้วก็เขายังใจมีอีกโปรเจกต์หนึ่งคือที่เล่นกับพระเอกฮอลลีวูดเหมือนกันดอฟลันเกรนนะฮะที่เป็นพระเอกแชมป์คาราเต้ชาวสวีเดน
ค่ะ อ่า
ก็คนนี้เนี่ยก็ต้องถ่ายทำอยู่ แล้วก็จะมีโปรแกรมฉายปีหน้าเหมือนกัน ไม่รู้เข้าตรุษจีนหรือเปล่า แล้วเข้าตรุษจีนก็ชนกับ The Fast พอดี
ค่ะ
ประมาณนั้น
ค่ะ
อืม
คุณอดิศรคะการกลับมาของจาพนมครั้งนี้เนาะก็เรียกได้ว่ากลับมาพังงาด
ครับ อืม อืมครับ
ได้อย่างยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งแหละเพราะว่าเราก็รู้ข่าวคุณจาพนมดีในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาก็มีอุปสรรคในชีวิตมีขึ้นขึ้นลงลง
อืม ครับ ฮะ ฮะ อืม อ่า
การกลับมาครั้งนี้คุณอดิศรมองว่ายังไง
ก็ถือว่าโอเคเรื่องสัญญาอะไรก็เป็นเรื่องของธุรกิจกันไปแต่ถ้าแฟนแฟนหนังเนี่ยต้องยินดีแน่นอนฮะที่นักแสดงไทยได้โอกาสไปแจ้งเกิดในฮอลลีวูดเพราะที่ผ่านมาเนี่ย มันไม่ใช่ง่ายนะว่าที่หนังฮอลลีวูดจะสร้างแล้วมีนักแสดงที่เป็นคนไทยไปเล่น
แต่ก็มีนะ
ก็มีบ้างแต่ก็ต้องเป็นข้อจำกัดบางอย่างอย่าง
ก็มีค่ะ
อืม
โอเคบางประเทศมีโอกาสมากกว่าเช่นมีประวัติศาสตร์ร่วมกันกับสหรัฐอย่างเวียดนามเนี่ย
อ่
ครับ
เคยรบด้วยกันมาก่อนก็ทำหนังเกี่ยวกับสงครามเวียดนามก็มีโอกาสให้ดาราเวียดนามไปเล่นซึ่งบางทีก็
า ค่ะ แล้วเราก็เห็นดาราไทยด้วย
ดาราไทยด้วยอย่างกูมาเดเวียดนามคุณจินตลาสุขพัฒน์ไปเล่น
ค่ะ
เล่นกับโรบินวิลเลียมนะ
เป็น โรบินวิลเลียมตามจีบซึ่งถ้าเป็นคนไทยเนี่ยรู้จักแน่นอนว่าคุณจินตลาแต่ถ้าเป็นคน
ครับ
แฟนหนังทั่วโลกไม่รู้หรอกเนี่ยนักแสดงไทย
อ่าฮะ
อ่
นี่ก็เป็นอีก
อาจจะนึกว่าเป็นคนดาราเวียดนามหรือ
า
เวียดนามด้วยซ้ำไปหรือบางทีเนี่ย
เปล่า
จะไปอยู่ใน
นี่คุณจินตลาตอนสาวๆฮะ
ไว้ผมม้ายังที่เราจำกันได้ฮะแต่บางทีเนี่ยจะอยู่ได้ก็ต้องเขียนบทลงไปเลยว่าเนี่ยคนไทยอย่างที่คุณชาคริต
อ่า
แย้มนามเล่นในบางกอกเดนเจอรัส
<laughs> ครับ
ค่ะ
ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะหนังมันอยู่ในกรุงเทพอยู่แล้วแต่
อ่าฮะอ่าฮะ
อืม
การที่จาพนมไปเนี่ยถูกเลือกเนี่ยเพราะความเป็นตัวของจาพนมเองเลย
อืม
เพราะต้องยอมรับว่าดาราบู๊หลายคนก็มี
ค่ะ
เป็นตัวเลือกของเจมส์วอนมีเยอะนะฮะ
อืมอืม
อย่างของจีนก็มีอย่างเจ็ตลีหรือว่าเฉินหลงหรืออย่างดอนนี่เยนเนี่ย
ข้ามมะนาว
ก็ถือว่าถ้าเกิดเลือกไปเนี่ย
ข้ามเลยนะ
ก็ถือว่าเป็นการโปรโมทใน จีนได้อีกเยอะเลยหรืออย่าง
ค่ะ
ไอโกอูเบสจากเดอะเลดซึ่งเป็นองค์บากภาคอีเหนาเนี่ยก็ถือว่าเป็นน้องใหม่ที่
ค่ะ องบากภาคอีเหนา
ใช่ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกใหม่เหมือนกันแต่การที่เขามาเลือกโทนี่จาของเราก็แปลว่าเขายัง
อ่าอ่า
หลงไหลในศิลปะมวยไทยของจาพนมอยู่ก็เป็นเรื่องน่ายินดีเหมือนกันเพราะต้องยอมว่าแต่ก่อนเนี่ยที่ไปโกอินเตอร์บางทีเป็นหนังที่ฝรั่งเองยังไม่รู้จักเลยนะ
ค่ะ อ่า
อืม
ไปฉายไม่กี่โรงแต่ The Fast เนี่ยแน่นอน 3-4 พันโรงอย่างน้อยเลย
ครับ
ค่ะก็อันนี้ค่ะก็คือเราก็มีตัวอย่างให้เห็นด้วยว่าอย่างรุ่นพี่นักบู๊ชาวเอเชียที่เป็น
ครับ
อืม
ความภาคภูมิใจของชาวเอเชียไม่ว่าเฉินหลงหรือว่าเจ็ตลีคือหืดขึ้นคอเหมือนกันใช่ไหมคุณ
โอ้โหฮะ
อืม
อาทิตย์อย่างเฉินหลงนี่ประสบชะตากรรมนี่
ก็คือไปครั้งแรกนะไปพยายามเอาหนังเข้าไปไปเล่นอย่าง The Cannonball Run นะหนังปี 1981 เนี่ยฮะคือปรากฏออกมาในหนังเนี่ยรวมๆกันเนี่ยฮะไม่แน่ใจว่าถึงนาทีหรือเปล่าคือมีฉากบู๊อยู่ประมาณ
นะฮะ
45 วินาทีนะฮะคือที่ตัดมาให้ดูเนี่ยคือมีเท่านี้อะฮะ
ค่ะ
เท่านี้นั่นเองแล้วเขาใช้เวลาอีกประมาณ 15 ปีเลยนะฮะกว่าที่จะประสบความสำเร็จได้นะฮะซึ่งระหว่างนั้นนะคือเฉินหลงเองเนี่ยเป็นคนเลือกบทเหมือนกัน
อืม
ค่ะ
นะฮะอย่างซิลเวสเตอร์สตาโลนเนี่ย ถ้าเคยจะมาให้เล่นบท เป็นแบบผู้ร้ายคู่กันอะไรเงี้ยเฉินหลงก็ไม่เอาก็เลยต้องใช้เวลานานหน่อยนะฮะเพียงแต่ว่าก็นี่แหละพอถึงเวลาเนี่ยมันก็ใช้เวลาแบบค่อนข้างนานมีแล้วก็เห็นหลังๆคือจะเห็นแบบ
ค่ะ
Rumble in the Bronx เห็น Rush Hour อะไรอย่างเงี้ยฮะอืม
ครับ
ค่ะจากเรื่องนี้นะคะเราก็ต้องมารอเชียร์กันแน่นอนว่าเราอยากเห็นจาพนมไ
ว่ายังไง
อืม
ม่ว่าจะอยู่ตรงไหนบทฝั่งผู้ร้ายหรือฝั่งผู้ดีเราก็
อ่า
ครับ
อยากให้นักแสดงไทยเป็นที่รัก
อ่า
ครับ
คือถ้าเล่นเป็นตัวร้ายแล้วเล่นเจ๋งอ่ะ
อ่า
ก็โอเคมึง
คนก็ รักได้เนาะก็เป็นที่ชื่นชมได้นะคะ
<laughs> ครับ
ครับ
จากเรื่องหนังนะคะเรากลับมาที่เรื่องของวงการละครในบ้านเรานะคะก็ถือว่าเป็นอีกกระแสหนึ่งที่เป็นกระแสอย่างต่อเนื่องเลยกับละครเรื่องฟ้าจรดทรายที่ออกอากาศทางช่อง
ครับ อืม
7 นะคะผลงานการสร้างของดาราวิดีโอกับประเด็นที่เป็นประเด็น Talk of the Town เลยนะคะมีประเด็นมาตั้งแต่แรกๆเลยเรื่องนี้คือตั้งแต่ตอนที่แบบใครจะสร้างเป็นละครโทรทัศน์เพราะว่านวนิยายเนี่ย
ครับ ครับ อืม
คือคนอ่านอะเฝ้ารอ
ครับ
นึกออกมาแต่ว่าตัวอาร์ตเนี่ยตอนที่มีโอกาสได้ไปดูก็ได้ไปดูฟ้าจรดทราย The Musical คือปี
ครับ
50 ก็คือทำเป็นละครเวทีก่อนพอมาเป็นละครโทรทัศน์แน่นอนค่ะคนก็ต้องจับตามองเนาะแล้วก็มีเสียงชื่นชมก็ไม่น้อยแต่ในทางตรงกันข้ามก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ซึ่งสร้างกระแสได้อย่างรุนแรงทีเดียวเลยนั่นก็คือเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของคุณมะเดี่ยวชูเกียรติศักดิ์วีรกุลเพราะว่าคุณมะเดี่ยวสไตล์อ่ะเป็นสไตล์ของคุณมะเดี่ยวไปแต่ว่าเรื่องไม่ได้จบแค่นั้น
อืม ฮะ ฮะ ครับ ครับ
เรื่องมาต่อยังไงคุณอาทิตย์
ก็แน่นอนก็คือจริงๆก็มีเขาเรียกว่ามูลนิธินะฮะมุสลิมเพื่อสันติก็ยื่นจดหมาย บอกว่าให้ยุติการออกอากาศยื่นไปทั้ง3ที่ครับไม่ว่าจะเป็นกสทช.ทางช่อง7กระทรวง ICT อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะทำไมถึงขนาดต้องยุติการออกอากาศเลย
เพราะว่าเขามองว่าการนำเสนอภาพบางเรื่องเกี่ยวกับ ตัวละครที่เป็นมุสลิมในเรื่องเนี่ยมันสร้างภาพไม่ดีมีการกระทำบางอย่างในเรื่องที่ขัดกับหลักศาสนาอย่างเรื่องของการกอดจูบทั้งที่ยังไม่ได้แต่งงานกันหรืออะไรแบบนี้นะฮะซึ่งจริงๆตอนนี้เรื่องเนี่ยค่อนข้างคลี่คลายลงไปแล้วระดับหนึ่งนะครับเพราะว่า
อืมค่ะ ก็คือให้แก้บทใช่ไหม
หลังจากทางที่ตอนนี้คือเข้าไปทางปรึกษาทางจุฬาราชมนตรีก็ตอนนี้ครับละครต่อไปที่เหลืออีก8ตอนเนี่ยทางของจุฬาราชมนตรีก็จะเป็นคนที่ ดูแลทั้งหมด
มาก
ว่าเรื่องของเนื้อหาต่างๆข้อเท็จจริงเรื่องข้อมูลทางเกี่ยวกับศาสนาเนี่ยให้มีความถูกต้องมากขึ้นนะฮะก็จะเหลืออีกเรื่องเดียวคือวันที่3กันยายนเนี่ยต้องเข้าไปเคลียร์กับทางมูลนิธิมุสลิมเพื่อสันตินะฮะโดยมีกสทช.เป็นคนกลาง
ค่ะ ค่ะ
นะก็ต้องดูว่าจะออกมาเป็นแบบไหนละเพราะว่าอาจจะตกลงกันได้ด้วยดีก็ได้เพราะว่ามีผู้ใหญ่มาแล้ว
ค่ะตอนนี้ค่ะอยากให้ไปฟังเสียงของกวีซีไรต์นะคะคุณจิรนันท์พิตรปรีชานะคะซึ่งแน่นอนว่าคุ้นเคยกับเรื่องของการแปลบทภาพยนตร์เคยเขียนหนังสือมามากมายแล้วก็ไปฟังเสียงของนักวิจารณ์ภาพยนตร์ซึ่งเป็นมุสลิมด้วยไปฟังเสียงทั้ง3ท่านค่ะ
อืม ครับ ครับผม
คนที่ได้ลิขสิทธิ์ไปทำเป็นภาพนะละครหรือภาพยนตร์เนี้ยควรจะใช้ว่าต้องทำวิจัยเรื่องนี้ใหม่ เพราะว่าการทำวรรณกรรมให้เป็นละครเป็นภาพยนตร์นี้เราใช้คำว่าบทดัดแปลงนะดัดแปลงได้ สำหรับบางประเด็นที่ค่อนข้างจะอ่อนไหวมากโดยเฉพาะเรื่องศาสนาวัฒนธรรมและการเมืองเนี่ยยิ่งต้องระมัดระวัง
คือกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยเห็นได้ชัดว่าความรู้เกี่ยวกับศาสนาอิสลามหรือวัฒนธรรมมุสลิมในประเทศไทยเนี่ยมันน้อยมาก ทั้งที่เรื่องในประเทศไทยมีทั้งเรื่องภาคใต้ใช่ไหมฮะอันนี้เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมมุสลิมโดยตรง หรือเนี่ยอียิปต์ซีเรียต่างๆมีเรื่องราวเกิดขึ้นเยอะแยะแต่ว่ามันน่าเสียดายที่ความรู้หรือวัฒนธรรมความรู้ในเชิงวัฒนธรรมมุสลิมเกี่ยวของจากคนทั่วไปในสังคมก็ยังวนเวียนอยู่กับเรื่องเดิมๆเท่านั้นเองเป็นภาพเดิมๆมันต้องให้ความรู้ด้วยกันทั้งสองฝ่ายครับ
ทำยังไงไม่ให้มันดูเหมือนกับแบบ เราไม่ได้ทำการบ้านซึ่งผมก็ได้ยินว่า ละครเรื่องนี้โดนโจมตีในเรื่องซึ่งผมว่ามันถูกเพราะว่า ถ้าคนทำการบ้านมาดีๆไอ้สิ่งความผิดพลาดเหล่านั้นมันจะไม่เกิดขึ้นนะผมคิดว่าสองอย่างก็คือทัศนคติกับการทำการบ้านเบื้องต้นมา แต่ว่าอย่าไปเกรงจนแบบสุดท้ายคือเราจะไม่กล้าทำอะไรที่มัน เราจะรู้สึกว่ามันไปกระทบกระเทือนอะไรเงี้ยเพราะว่าผมก็ยังสนับสนุนเรื่องการนำเสนออย่าง เสรีภาพในการนำเสนออยู่ฮะก็เลยคิดว่าสองอย่างนี้แหละน่าจะเป็นสิ่งที่ ผู้สร้างสรรค์อาจจะต้องใส่ใจมากกว่าเดิมฮะ
ฝ่ายเพราะว่าคือผู้สร้างสรรค์ก็ทำงานหนักแต่อย่างที่บอกว่าพอเป็นเรื่องละเอียดอ่อนก็ต้องทำงานหนัก
ครับผม ฮะ ต้องหนักกว่าเดิมนิดนึง
มากเข้าไปอีกนะคะทีนี้ในฝั่งฮอลลีวูด
ครับ
อืม
อืม
ก็เคยมีกรณีมากมายเหมือนกันนะคุณอดิศร
ใช่ ผู้จัดคนไทยอาจจะเอาตัวอย่างของฮอลลีวูดมาก็ได้เพราะว่าต้องยอมรับพี่น้องมุสลิมเนี่ยต้องเจ็บปวดกับทัศนคติเหมารวมต่อชาวมุสลิม ในหนังสื่อเนี่ยเยอะแยะโดยเฉพาะที่มาจากฝั่งฮอลลีวูดเพราะว่าต้องยอมรับว่าในหนังฮอลลีวูดบางทีเนี่ย เสนอภาพมุสลิมส่วนใหญ่จะเป็นภาพที่เรียกว่าเหมารวมภาพจำที่มันติดตากันมาอย่างถ้าผู้หญิง
ค่ะ ก็คือมองจากสายตาชาวตะวันตก
ก็ส่วนใหญ่เป็นระบำหน้าท้องถ้าผู้ชายเนี่ยถ้าไม่เป็นเศรษฐีน้ำมันไปเลยก็เป็นผู้ก่อการร้ายไปเลยเฉพาะอย่างหลังเนี่ยเยอะมากในหนังดังๆสมัยก่อนที่ไม่มีการเรื่องการต่อต้านทัศนคติเหมารวมเนี่ยมีตัวอย่างเยอะแยะอย่าง
ค่ะ
Back to the Future ก็มีฉากที่พระเอกเนี่ย หนีการไล่ล่าของผู้ก่อการร้ายลิเบียซึ่ง มันควรไปเกิดขึ้นในตะวันออกกลางแต่ฉากนั้นไปอยู่ในสหรัฐซึ่งมันก็ผิดหลักความจริงนะฮะหรืออย่าง
อืม
True Lies เนี่ยก็มอบหมดผู้ร้ายให้กับกลุ่มปอยแอกปาเลสไตน์ซึ่งจริงเนี่ยความขัดแย้งระหว่างปาเลสไตน์อิสราเอลก็รบกันทั้งสองฝ่ายแต่ปรากฏว่าบทผู้ร้ายก็ตกอยู่กับปาเลสไตน์เท่านั้น หรืออย่างหนังการ์ตูนที่ดูกันทั่วโลกอย่างอลาดินเนี่ย
อืม ค่ะ
เสียงพากย์ของพระเอกเป็นเสียงสำเนียงอเมริกันแต่พอเป็นตัวโกงปุ๊บเนี่ยสำเนียงอาหรับทันทีก็ผมนึกว่าเป็นการ
อืม
เลือกปฏิบัติอย่างมากหรืออย่างปีที่แล้วที่เรารู้กันดีนะฮะอย่างหนังเรื่องInnocent
อืม
Muslim ก็เป็นถือว่าการผิดพลาดที่ปล่อยให้มีหนังที่มีการเหมารวมทางอิสลามมุสลิมเนี่ยออกมาซึ่งก็ถือว่าเกิดการประท้วงกันทั่วโลกไปเลย
ค่ะ ค่ะก็ในเรื่องของศาสนาในเรื่องของความเชื่อเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟ
อืม
ครับ
ครับ
นะคะทุกๆเรื่องทุกๆศาสนานะคะก็เราก็หวังให้ผู้สร้างเนี่ยให้เกียรติซึ่งกัน
ฮะ ครับ
อืม
และกันนะคะเพราะว่าพอเป็นเรื่องของความเชื่อแล้วเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราต้อง คำนึงถึงใจเขาใจเรานะคะเพราะว่านอกจากกรณีนี้เนี่ยของไทยก็เคยมีนะคะศาสนาพุทธใช่ไหมคุณอดิศรที่เคยจะทำหนังเรื่องพระพุทธเจ้า
ครับ อืม อ่า จำเจ้าแล้วก็ปรากฏว่าประวัติของคนที่มาเล่นเนี่ยค่อนข้างด่างพร้อย ชาวพุทธทั่วไปรับไม่ได้ก็เลยมีปัญหาขึ้นมาครับ
ก็เลยต้องหยุดไปนะหรืออย่าง หนังฮอลลีวูด ดังจากนวนิยายวรรณกรรม
อ่า
ดาวินชีโค้ด
ดังก็ดาวินชีโค้ดกับ Angel and Demon ก็เป็นกรณีใหญ่เลยตั้งแต่ดาวิน
อ่า
อ่า
ชีโค้ดที่วาติกันคว่ำบาตร
มีการตีความศาสนากันใหม่ซึ่งเรื่อง
อ่า
ก็มีปัญหากันไปฮะ
คือเขาก็ครีเอทีฟนะคือดิฉันเป็นคริสเตียนนะดิฉันก็มองว่าเขาเก่งมากนะในการที่แบบพยายามเชื่อมทุกสิ่งทุกอย่างไปแต่
อ่า ครับ อืมอืม
ครับ
อืม
เราดูแล้วเราก็จุกเหมือนกันนะ
ครับ
แต่ว่าเราก็ถ้าเรามองในฐานะที่เป็นแบบเป็นความพยายามในการจะสร้างสรรค์แต่ยังไงก็ตามเนาะก็ต้อง
อ่า ระมัดระวัง
ที่บอกค่ะระมัดระวังแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเรามาคุยกันต่อนะคะกับอีกประเด็นร้อนค่ะนั่นคือข่าวที่บอกว่าการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับช่องเพลงระดับตำนานในยุค 90 ที่โตมาด้วยกันติดตามต่อในศิลป์สโมสรค่ะ
Illuminati. The Illuminati were a secret society dedicated to scientific truth. The Catholic Church ordered a brutal massacre. A hidden trail through Rome itself. I need access to the Vatican archives.
Access to the archives is only by written decree by the Holy Father.
Our church is at war. This is the first marker. The path is alive. We are talking about the moment of creation. Open the doors and tell the world the truth.